ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แหวนจะพาทุกคนเข้าป่าหาเก็บเห็ดเผาะเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันที่ 6 แล้วนะคะ เห็ดเผาะก็ยังพอได้อยู่แต่ว่าช่วงนี้ดินเริ่มแห้งแล้ว แต่ก็ยังหาได้อีกวันสองวันนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วนะคะ ทุกคนมาเก็บค่ะ เห็ดเผาะ ฝนไม่ตกแล้วนะคะ ทุกคนช่วงนี้ กระต่ายออกเลย ดินเริ่มแห้งแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังพอหาได้อยู่นิดๆหน่อยๆนะคะอันนี้ค่ะ แต่ก็หายากแล้วนะคะ เพราะว่าดินแห้งแล้ว มันงอกมาหลายวันแล้วนะคะ ดินเริ่มแห้งแล้ว แต่ก็ยังหาได้อยู่นิดๆหน่อยๆพอจะได้กินอยู่นะคะ โอ้ย3 เม็ด พอจะได้อยู่ พอจะได้อยู่ ถ้าไม่สังเกตดูก็จะไม่เห็นนะคะ นี่ก็จะเป็น เห็ดเผาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า มันดินเริ่มแห้งแล้วมันก็พอได้อยู่นะคะ นี่ ไม่สังเกตก็จะไม่เจอนะคะ นี่ก็เหมือนกันดินเขาก็จะแตกมาแบบนี้นะคะ นี่ก็จะอยู่ใต้ก้อนหิน พอเก็บได้เรื่อยๆนะคะ เม็ดเริ่มใหญ่ เม็ดใหญ่ๆค่ะวันนี้ แต่ดินเริ่มแห้งแล้ว ดินเริ่มแห้งเริ่มหายากแล้วนะคะ แต่ก็หายังพอหาได้อยู่ค่ะ นี่ก็จะเป็นในครุที่เดินหาได้เมื่อกี้นะคะ เม็ดใหญ่ๆ ได้หลายเม็ดไหมนะ ดูดู โอ้ ได้เม็ดใหญ่ๆ โอ้ เม็ดใหญ่ วันนี้หายากมากเลย ยายได้เยอะไหม ยายได้นิดนึง
เยอะ เยอะ
ไม่ค่อยมีคนได้เยอะหรอกค่ะวันนี้ วันนี้ดินเริ่มแห้งแล้วหายากแล้วเนาะแม่เนาะ
หายากแล้ว ดินแห้งหมดแล้ว ได้แค่นั้นแหละดูว่า
เก็บเห็ด
เออ เก็บเห็ดเหรอ
อยู่สองเม็ด สองดอก อ๋อ ว่าแต่ไปทางไหน ก็ช่วยมาแต่ทางไหนจ้ะ ได้ไหม
ดูแบบไอ้แวนเขาก็เขี่ยเอาแต่ตรงนี้เอง
<laughs> เห็ดค่ะ เห็ด เห็ด เห็ดเผาะ ใต้ดินเนาะ เราก็จะโกยให้ดู เห็ดใหญ่ๆเลยนะคะ ดินเริ่มแห้งแล้วนะคะทุกคน ดินเริ่มแห้งแล้งแล้ว เราก็จะเคลียร์ๆอย่างนี้เข้าไปเรื่อยๆ กระเชาะขึ้น กระเชาะ กระเชาะ
เออ จะตกเด่นนี่วะ
ฝนนะ
เออ
ตกให้ตกวะหนู
จะให้ตกก็ตกนะ
เห็ดจะได้งอกอีกรอบ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เม็ดใหญ่ๆ ก็จะเก็บใส่ถุงก่อนนะคะทุกคน ได้เยอะอยู่ เม็ดเขาเริ่มใหญ่แล้วเขาก็จะเริ่มดันดินขึ้นมานะคะ เวลาเราหาเราก็สังเกตดูดินที่มันนูนๆขึ้นมา แต่นี่เป็นเห็ดที่แหวนถ่าย ที่แหวนเขี่ยไว้เมื่อกี้นะคะ แต่แหวนยังไม่ได้แคะ แหวนจะให้ดูเห็ดก่อน นี่ อยู่ในดินนะคะ แหวนยังไม่ได้เขี่ยขึ้นมานะคะ นี่ก็เห็ดเหมือนกัน นี่ข้างหน้านี่ก็เห็ด เห็ดเหมือนกันหมดเลยนะคะ นู่นก็เห็ดนะคะ นี่ก็เห็ด แหวนก็จะเก็บ อันเมื่อกี้แหวนเขี่ยนะคะ นี่แหวนก็จะมาเก็บแหละ อุ้ย ช้อนสับขาดไปแล้ว นี่ เห็ด เห็ดเผาะ เห็ดเผาะนะคะ นี่ นี่จะเป็นเห็ด เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ ใช้ปลายนิ้วแคะเอาก็ได้นะคะ ดันเอา แคะ ข้างหน้านี่ก็จะเห็ดเหมือนกันนะคะ นี่แหวนก็จะวางตรงนี้ก่อนนะ แหวนวางตรงนี้ก่อน นี่ก็เห็ด นี่ก็เห็ดเหมือนกัน เห็ดเผาะ แหวนก็จะวางไว้ตรงนี้ อันนี้เม็ดเล็ก ข้างหน้านี่ก็จะเป็นเห็ดเผาะเหมือนกันนะคะ ที่แหวนเขี่ยไว้ เขี่ยเอาไว้ เอากลิ้งไปไหนแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเอาวางไว้อีกรอบแล้วนะคะ เขี่ยไปเรื่อยๆ นี่ทุกคน มองเห็นไหม เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ นี่ จะเอามาวางไว้อีกรอบ ถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่เจอนะคะ นี่เม็ด นี่ นี่อีกสองเม็ด นี่ก็จะเป็นเห็ดเผาะที่แหวนเก็บกองไว้เมื่อกี้นะคะ เห็ดเผาะอีกแล้วนะคะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ จะเก็บหาไปเรื่อยๆ โอ้ เจออีกแล้ว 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 งัด โอ้ย ขาดหมดเลยค่ะทุกคน มองไม่เห็น เม็ดเล็กเราก็เอานะคะ เพราะว่าดินมันเริ่มแห้งแล้ว ดินเริ่มแห้งแล้ว เม็ดใหญ่ๆ อันนี้เม็ดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เม็ดเห็ดเผาะนะคะ มองเห็นไหมคะ นี่เราเขี่ย ดินเขาก็จะดำ นี่ก็จะเป็นเห็ดเผาะ ก็จะเขี่ย อีกหนึ่งเม็ดค่ะ เห็ดค่ะ อุ้ย แหลก ขาดครึ่งกลางเลย นี่ก็จะอีกเม็ดหนึ่ง อ่ะ กระเด็นไปไหนแล้ว นี่อีกอันนึงนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศในป่านะเล็กนะยกทุ่งดู วันนี้ตาเล็กก็ได้เยอะอยู่ อันนี้ของแหวน ได้แค่นี้ แต่ก็เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าดินค่อนข้างแห้งแล้วสำหรับวันนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับชมแล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่องเล็กๆของแหวนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ